เหมือนกับว่าหลอกความรู้สึกเราว่าถ้าเราอยากได้บ้านเนี่ย เราไปทำในเรื่องของเปิดบริษัท แล้วก็เปิดบัญชีอย่างเงี้ยครับ2 เดือนก็น่าจะเกือบ100 ล้านนะครับ
ครับ
แต่ผมอะ เดินไป4 เดือนกว่าแล้วครับก็น่าจะหลายร้อยล้าน
800 ล้านเนี่ยค่ะ เขาเป็นเอาปลอมเอาชื่อของเราเนี่ยค่ะไปปลอมแปลงไปอยู่ในบริษัทอีกบริษัทหนึ่งอะค่ะ
อันนี้ในเรื่องของความผิดในเรื่องของกฎหมายผมก็ไม่ได้รู้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะมีความเดือดร้อนแล้ว ในเรื่องของภาษีครับ ให้ออกมารับผิดชอบหน่อยครับเพราะตอนนี้ทางเราเดือดร้อนมาก
สวัสดีค่ะ จับข่าวดราม่ามากางบนโต๊ะคุยให้ครบจบแบบทะลุดราม่ากับดิฉันปอเปียการเวลา คุณผู้ชมคะ ไปเผลอเปิดบัญชีให้ใครหรือเปล่า ระวังเอาไว้นะ ประชาชนทั่วประเทศไทยบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่เปิดบัญชีม้า แล้วหลอกให้เงินมันหมุนเวียนจนกระทั่งถูกเรียกรับภาษีแบบนี้ก็ได้ อีกกรณีหนึ่งค่ะ คุณถูกหลอกหรือว่าคุณเต็มใจ แต่สุดท้ายพอหวยออกมาว่าถูกจับ เปิดการ์ดฉันไม่รู้เรื่อง วันนี้ในสตูดิโอของเรานะคะ มีคนมาร้องบอกว่าถูกหลอกให้เปิดบัญชีม้าไปรู้จักคนคนหนึ่ง คนคนนี้หลอกให้เปิดแล้วเอาเงินไปหมุนเวียนกระทั่งเรื่องราวมันแดงบานปลาย เปิดการ์ดเหมือนกันว่าไม่รู้เรื่อง ต้องมาดูนะคะว่าเขาพูดจริงหรือไม่ยังไง วันนี้ทั้งหมดอยู่กับเราแล้วคุณผู้ชมคะไปพบกับผู้ที่ร้องเรียน เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายคนแรกคือคุณสุรนุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนที่สองคุณกุลวิวัฒน์หนึ่งในผู้เสียหายเช่นกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็มีการไปร้องเรียนนะคะ กับนายกสมาคมพิทักษ์ไทยนะคะ ก็ท่านนี้นะคะอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณพิทักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งต้องมาคุยกันคุณผู้ชมคะเพราะว่าถ้าเกิดไปเปิดบัญชีแล้วเอาไปใช้ไม่ดี ก็อาจจะผิดได้ ต้องมาถามทนายความหน่อยนะคะ เรื่องนี้มันเอี่ยวกันยังไงนะคะ ทนายเจมส์อยู่กับเราค่ะ ทนายความนิติธรแก้วโตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดี
ก่อนอื่นต้องตั้งข้อสังเกตแบบนี้ก่อน เพราะว่าเอาจริง ๆนะคะ ทุกท่าน เราจะเห็นว่าตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยกวาดล้างมากเลยเรื่องของการเปิดบัญชีม้า ก็คือไปเปิดบัญชีแล้วก็ปล่อยให้อีกคนนึงเนี่ยไปหมุนเปลี่ยนไปทำธุรกรรมการเงินต่างๆ หรือบางทีเนี่ยเข้าข่ายแบบว่าฉ้อโกงประชาชนหรือเข้าข่ายทำธุรกิจผิดกฎหมาย สุดท้ายพอเรื่องมาถึงตัวบอกไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่รู้เรื่องจริงๆ ช่วยฉันด้วย แต่พี่ทั้งสองคนบอกตัวเองต่างจากนั้นออกไป พี่คนแรกก่อน เห็นบอกอยากจะทำ statement สวยๆ เพื่อซื้อบ้านเท่านั้น
ค่ะ
แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงคะจากนั้น
ก็จากนั้นที่เราอยากได้บ้านแค่ล้านสองล้านค่ะเราให้จุดประสงค์เขาไปเขาว่าเดี๋ยวพี่จัดการให้
อืม
นะคะโดยการเดี๋ยวพี่ให้เราไปอยู่ที่บริษัท
ค่ะ
นะคะแล้วก็เราก็โอเคเราก็หลงเชื่อก็ไปเปิดบริษัทซึ่งเราเห็นเขา
อืม ค่ะ
มีบริษัทเยอะแยะมากมายเลย
อืม
ค่ะเราก็ไปเปิดให้เขาแล้วเขาก็ยึด บัญชีของเราทั้งบัตรประชาชนของเราและแอปโทรศัพท์ไปหมดเลยค่ะเราก็เลยไม่ทราบว่าเขาหมุนเวียนอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ พี่ไปรู้จักคนที่เขาอาสาพี่เนี่ย
ค่ะ
ได้ยังไง
ก็มีพี่คนหนึ่งแนะนำให้รู้จัก ซึ่งที่เราอะตอนนั้นเราตกงานช่วงโควิดด้วย ค่ะเขาว่าเออเนี่ยลองไปคุยปรึกษาพี่เขาดิถ้าอยากได้บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองไปปรึกษาพี่เขาพี่เขาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่มีแนวทาง
อืม อืม อืม
ค่ะแค่นั้นเลยค่ะ
เขาบอกไปว่าเวลาเขาช่วยเนี่ยนะคะนี่คือหนึ่งในคนที่เข้ามา มีส่วนในการเดินบัญชีให้เราสองผัวเมียนี้ใช่ไหมคะที่บอกว่าคนหนึ่งชื่อดนคนหนึ่งชื่อมิก
อ๋ออันนี้เป็นคนที่เขามาเก็บ บุ๊กแบงก์บัญชีแล้วก็โทรศัพท์ของเราค่ะ
ชื่ออะไรคะสองคนนี้ผู้ชาย
ชัดกับสุค่ะคุณชัดกับสุ
ชัดกับสุนะคะ
ค่ะ
อืม
อ่ะแสดงว่าเป็นขบวนการนะดูมีหลายคนนะเนี่ย
อืม
ค่ะ
อ่ะชัดกับสุคือมาเก็บมาเดินบุ๊กแบงค์เหรอ
มาเราเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็รอเก็บ book bank ไปเดินบัญชีค่ะไปหมุนเวียนบัญชี
และคนที่พาพี่ไปเปิดบัญชีคือใครคะ
คุณมิกค่ะ ใช่ค่ะ
คุณมิกอีกคนนึงนะแสดงว่าเผยชื่อมา3คนละแต่ตอนที่ทางพี่ไปรู้จักคือ
ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อดนปัจจุบันนี้คือตายไปแล้วนะ
ค่ะ ตายไปแล้วค่ะเสียชีวิตแล้วค่ะ
ตายไปแล้ว แต่ตัวเองถูกเรียกเก็บภาษีถึง800กว่าล้าน
ใช่ค่ะ
เรื่องราวมันมายังไงต่อพอพี่ไปเปิดบัญชีไปเดินบัญชีแล้วอยู่ๆเนี่ยใบเรียกเก็บมันมายังไง
ก็คือเราไปเปิดบัญชีอีกบริษัทหนึ่งเขาน่าจะเอา ของเราเนี่ยที่ให้ไปทั้งบัตรประชาชนทั้งอะไรอย่างเงี้ยไปเข้าอีกบริษัทหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราไม่ทราบเลยค่ะว่าเราเข้าไปอยู่ในบริษัทนี้ด้วย
อื
ค่ะแล้วก็มีใบสรรพากรมา800กว่าล้านเราก็ตกใจอะค่ะ
ม ไหนคะมีใบไหนขออนุญาตดูหน่อย
นี่เลยค่ะอยู่กับทนายเลยค่ะ
นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห มันก็เบอร์นะก็อ่ะดูคร่าวๆแล้วกันอยู่ๆเราได้รับใบนี้ออกมาปุ๊บ
ช็อกเลยค่ะ ไม่รู้จะเอาปัญญาไหนมาจ่ายเลยอะค่ะ
โอ้โห800กว่าล้านบาท
ครับ
พี่เจมส์เอาจริงแบบนี้
ครับ <chuckles>
ประชาชนที่เขาทำแบบนี้ถ้าสมมติว่ากรณีหลวมตัว
ครับ
มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหม
มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมก็ เบื้องต้นเนี่ย อันนี้มันเป็นห้างหุ้นส่วน อันนี้พอเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยต้องมีความรับผิดร่วมกับห้าง
ค่ะ
มันไม่เหมือนบริษัท
อืม
ถ้าเป็นบริษัทนี่คือบริษัทมีหนี้บริษัทก็รับหนี้ไป
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นห้างหุ้นส่วนเนี่ยความรับผิดของหุ้นส่วนผู้จัดการ จะต้องรับผิดร่วมกับห้างด้วย
อืม
อันนี้สำคัญเนาะคราวนี้ เคสอย่างเงี้ยผมมองดูแล้วเนี่ยอย่างมากคุณก็ล้มละลายอย่างมากนะ แต่สิ่งที่กลัวมากกว่านั้นก็คือ การยื่นเอกสารที่เป็นเท็จ เข้าสู่ให้สรรพากรนะครับ อย่างเช่นไปทำเอกสารเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่าย
อืม
ที่ปลอมพูดง่ายๆซื้อบิลมาแล้วเขาเช็ค
อ๋อ
อันนี้โทษนับเป็นกรรมเป็นกรรมเป็นกรรมเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ความผิดแยกต่างหาก นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของเป็นหนี้มีหนี้800
ค่ะ
ล้านเขาคุณไม่มีตังค์ใช้หนี้เขาก็ฟ้องล้มละลายคุณแค่นั้นเอง ไม่มีผลแต่เนี่ยระวังเรื่องการแจ้งความเท็จ
อืม
ระวังเรื่องของการยื่นเอกสารอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานอันนี้แหละ
อืม
นะครับที่จะเป็นคดีอาญา
อืม นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมขาเราไปหาข้อมูลมานะกรณีว่าถ้าสมมุติว่าเปิดบัญชีม้าโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ยนะคะทั้งถูกหลอกให้เปิดหรือถูกจ้างให้เปิดมันมีโทษนะทีมงานเอาอินเสิร์ตภาพขึ้นหน่อยใครที่ดูอยู่คุณอาจจะ เสี่ยงคุก10 ปีก็ได้เพราะว่าเป็นตัวการร่วมกระทำความผิดฐานฉ้อโกงเป็นผู้สนับสนุนการทำความผิดแล้วก็กระทำความผิดฐานฟอกเงินนี่จำคุก1-10 ปีนี้แล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแต่ความผิดเท่าที่มองเนี่ยอันนี้มันจะเป็นในเรื่องของเขาเอาเรื่องของพรบทั้งฉ้อโกงทั้งพรบคอม
อืม อืม
นะครับทั้งความผิดฐานฟอกเงิน นะฮะอันนี้โทษสูงสุดของเขาน่าจะเป็นเรื่องของการฟอกเงิน
ค่ะ
เคสนี้ก็จะเข้าข่ายเหมือนกันเพราะเป็นการจงใจเลี่ยงภาษีด้วยหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูอีกทีนึงถ้าจงใจเลี่ยงภาษี10 ล้านขึ้นไปเข้าเป็นฐานความผิดของเขาเรียกเป็นมูลฐานความผิดตามพรบฟอกเงิน นะก็ต้องดำเนินคดีในส่วนนั้นอีก นะครับ
แล้วมันที่เป็นที่น่าสังเกตนะเงินเดินบัญชีของพี่เองเนี่ยนะคะพอเราไปดูแล้วเนี่ยปรากฏว่า เป็นพันๆล้านอ่ะ พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่มีแบบใบมาถึงบ้านเบอร์โทรไม่มีใครส่งข้อความมาเลยเหรอ
ไม่มีค่ะเพราะว่าเขาเอาโทรศัพท์ให้เราเอาไปเปิดแล้วเขาก็ยึดไปทั้งหมดเลยค่ะทั้งบัญชีทั้งโทรศัพท์การทำแอปทุกอย่างทั้งเบอร์โทรการติดต่อจากธนาคาร
เออ
ติดต่อเขาทั้งหมดเลยค่ะเราไม่ทราบเลย
เขายึดไปพี่ไม่เอะใจเหรอว่าเฮ้ย ฉันชื่อของฉันอยู่นี่เอาทุกอย่างไปหมดเลยไม่เอะใจเหรอคะ
ก็เขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ทำให้เราเขากลัวเราเอาเงินออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาให้เหตุผลแบบนี้
เราก็เชื่อ
เราก็เชื่อค่ะ
เขาอยากมีบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ความใฝ่ฝันเลยค่ะอยากมีบ้าน
ค่ะแสดงว่าช่วงก่อนนี่คือพี่ทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอเป็นฟรีแลนซ์เหรอคะ
เป็นเทรนเนอร์ค่ะ
อ่า
ช่วงโควิดก็เลยมันก็เลยตกงานค่ะ
เข้าใจ
ค่ะ
เรื่อง statement เดินไม่สวยกลัวว่าทางธนาคารจะไม่ปล่อยให้กู้อะไรทำนองนี้แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่มีพี่คนเดียวนะคุณผู้ชมขาปรากฏไปมีพี่ผู้ชายอีกคนนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
พี่กุลวิวัฒน์นี่โดนยังไง
ครับ โดนลักษณะเดียวกันเลยครับ
อืม
นะให้มา บอกให้เปิดบัญชี
ค่ะ
คือจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็น ในเรื่องของเขาอ่านใจเรามากกว่าว่าเราอยากได้อะไรอะไรแบบนี้ครับผมเนี่ยอยากได้บ้านเหมือนกับน้องเขาเลย
ล่อใจ
ล่อใจใช่
เขารู้ได้ไงอะว่าพี่อยากได้บ้าน
อืม
ก็ผมเห็นในโปรไฟล์เขาสวยหรูมีบริษัทเยอะแยะมากมายซื้อบ้านซื้อช่องอะไรเงี้ยครับผมก็
อ๋อ อ๋อ
เออ มีบ้านอย่างนี้สักหลังนึงก็ดีเนาะอะไรเขาแนะนำเราว่าไปเปิดบริษัทสิ
อื
แต่คือจริงๆ
ม
statement เรานะไม่ได้สวยมาก
อืม
อืม
เพราะเราทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเล็กๆที่รู้จักกับแฟนเขาเนี่ยในเรื่องรับเหมาก่อสร้างเล็กๆเท่านั้นเอง
ค่ะ แฟนเขาคือ
คนผู้ที่เสียชีวิตไปนะครับ
ดนคนเดียวกัน
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้พี่รู้จักดนเลย
ใช่ครับ
คุณดนคือตายไปแล้วคุณผู้ชมขาคนตายก็พูดไม่ได้นะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวต้องเราก็อย่าเพิ่งกล่าวหาเขานะคะคืออันนี้คือฝั่งด้านเขาเขาชื่อดนเนี่ยเขาลุกขึ้นมาจากกองไฟอะไรไม่ได้ละแต่เดี๋ยวต้องสืบสวนกันต่อไปประเด็นคือพี่ก็รู้จักดนนี่ก็รู้จักเพื่อนคนหนึ่งที่ไว้ใจให้แนะนำให้รู้จักดนเหมือนกัน
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ยังไงต่อคะของพี่
ก็หลังจาก คุณธนดลตายเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ได้แบบเข้าไปรู้จักคือเขาเป็นแฟนกันเนาะผมก็ได้กับเหมือนเขาสานต่องานจากพี่ดลมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมียเขา
เมียเขาเนี่ยครับที่ชื่อมิกเนี่ยครับ
ชื่อมิก ค่ะ
ครับผมเขาก็แนะนำว่าเปิดบริษัทสิ
อืม
ให้เป็นเข้าเป็นกรรมการแล้วก็ เปิดสมุดบัญชีเพื่อจะให้ไปหมุนเวียน
อืม
statement สวย
อ
ครับ
ๆสัก6 เดือนเนี่ย
ืม
อืม
ก็น่าจะได้กู้บ้าน
อืม
ได้สักหนึ่งหลังแล้ว
อืมเอาบ้านมาล่อ
ราคา ใช่ล้าน2ล้านอะไรเงี้ยได้แน่นอน6เดือนเนี่ยครับ
ค่ะเอาบ้านมาล่อทั้งที่พี่รู้อยู่แก่ใจไหมว่าพอพี่เอาชื่อเข้าไปแล้วไปหมุนเวียนพี่ก็ไม่ได้เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนจริง
คือเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมีอำนาจ เพียงคนเดียวเลยมีกรรมการที่ต้องเป็นกรรมการที่มีอำนาจถึงจะ
ๆอืม
ได้ statement เนี่ยมาแบบ
อืม
กู้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วพี่ได้ทำเกี่ยวกับบริษัทด้วยไหม
คือ ผม มองอย่างนี้ในส่วนที่พี่เขาทำอยู่เนี่ย
ค่ะ
คุณปอเปี๊ยะคือเขา จะต้องเอาหลักฐานของการเปิดบริษัท
อืม
แล้วก็ statement ของบริษัทเนี่ยไปอ้างกับธนาคารว่าเขามี
ครับ ครับ
อืม
ธุรกิจ
ครับ
อืม
ถูกไหมถึงจะกู้ผ่าน
ถูกครับถูกครับถูกครับ
เรื่องมีแค่นี้เอง
ใช่ครับ
ค่ะแต่ประเด็นคือไอ้ธุรกิจของพี่เนี่ยพี่รู้เรื่องไหมธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
แต่
ไม่รู้เลยครับเขาบอกว่าเอาไปเปิดเป็นบริษัทรีไซเคิล
อ่า
มีการหมุนเวียนนั่นแหละเดี๋ยวพี่ทำให้6เดือนเนี่ยได้แน่ๆแหละ
อ่า
ใช่ครับ
คือเราก็ได้อยากที่จะได้บ้าน
ใช่
มาล่อใจ
ใช่ครับ
แม้ว่าการที่เราชื่อไปหมุนเวียนเนี่ยเราก็ยอมรับแหละว่า สวมไปงั้นแหละถูกไหม
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
เป็นภาษาบ้านๆก็สวมเข้าไปนะคะอันนี้คือพี่ก็โดนเหมือนกันเมื่อไหร่ถึงมารู้เรื่องว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกแล้ว
ครับ ครับ 3เดือนกว่า
ค่ะ
ได้ไปรู้จักกับน้องคนนี้โดยบังเอิญที่เขาพามาเจอกันอ่ะคือสไตล์เดียวกันเขาก็พามาเจอกันอย่างนี้ก็อยากได้บ้านเหมือนกันผมก็อยากได้บ้านก็ไปทางเดียวกัน
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
พอรู้จักกับน้องได้ พักหนึ่งเดือนที่3ที่4เนี่ยน้องเขาโดนหมายเรียก
อืม
ผมก็ไปเป็นเพื่อนน้องเขาโดนหมายเรียกเรื่อง
อ๋อ
อ่า
อะไร ปกติ คือจริงไปโดนหมายเรื่องอะไรก็ ประจวบเหมาะว่ามันเป็นเรื่องของระบบบริษัทเนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
ผมถามนิดนึง คุณสองคนเนี่ยถามตรงๆเลยนะ
ครับ
ได้ค่าใช้จ่ายไหมเขาให้ตังค์ปะ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เลยครับ
ตอนที่พี่คนแรกเนี่ยโดนหมายเรียกแล้วพี่ไปเป็นเพื่อน
ใช่
ตอนนั้นคิดไหมว่าเดี๋ยวตัวเองนั่นแหละ
คิดเลยครับคิดตั้งแต่วันนั้นเลย
ค่ะ
คิดตั้งแต่วันนั้นเลยยังไงก็ต้องโดนแน่นอนเพราะว่าน้องเขาโดนแล้วคือมารูปแบบเดียวกันหมดเลยอะ
อ่า แล้วตอนนี้มิกอยู่ไหนอะมิกอะ
ไม่ได้เจอตัวแล้วครับ
ติดต่อเขาล่าสุดเมื่อไหร่คะ
อืม
ล่าสุดเมื่อเดือนน่าจะ3 เดือนนะครับ 2-3 เดือนที่แล้ว
อืม
ล่าสุดก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวพี่จัดการให้ก็
อืม อืม
ไม่เห็นหาย
บอกว่า ดูโปรไฟล์ดูหรูดูน่าเชื่อถือโปรไฟล์ไหนคะ
ครับ ครับ โปรไฟล์ใน หน้าเฟซอะแต่เข้าเฟซเขาไม่ได้หรอกเขาเคยให้โชว์ให้ดูว่า
เฟซบุ๊ค อ่า
เนี่ยเขาทำอย่างนี้อยู่อะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยประมาณนี้ครับ
นี่จนกระทั่งบอกว่ารวมตัวมาร้องกับทางด้านของนายกสมาคมเลย
ครับครับใช่
ค่ะ
ผมขอแนะนำตัวเองหนึ่งครับ
ค่ะ
ผมนายกสมาคมพิทักษ์ประชาราษฎร์นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่า รู้จักกับทางพี่ชายเขาอ่ะเขาก็เข้าเอาหนังสือมาร้องเพราะว่าทางสำนักงานอ่ะเป็นสำนักงานกฎหมายด้วยแล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ดูแลประชาชนด้วย ในที่สำนักงานนะอยู่ที่ปลวกแดงนะครับ ก็มีส่วนต่างๆมาก็ร้องเรียนกันเยอะแต่อันนี้เคสนี้ผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกัน
อืม เคสนี้เงินเยอะนะ
ใช่ แล้วผมก็ดูเอกสารเขาเขามีเอกสารจริงอะไรจริงไม่ได้เหมือนแบบว่ามาแบบว่ามา
ค่ะ
ไอ้นี่เราหมายความมาหลอกมาอะไรแล้วก็ดูเอกสารเอกสารก็ครบหมดแล้วบัญชีจริงๆแล้วนะผมว่าเงินมาจากไหนเท่ากับว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ใหญ่นะครับเนี่ยเรื่องนี้ปัญหาใหญ่มากแล้วเงินจากไหนมาภาษีตั้งเยอะแล้ววันเงินเข้าที่ดูเงินเข้าวันหนึ่งเป็น10
อื ม ค่ะ อืม
ล้าน20ล้านก็มีครับ
อืม ค่ะไม่แน่นะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสืบสาวราวเรื่อง
ครับ
อืม
เนี่ยไปพบว่าต้นตอขบวนการเนี่ยไม่ใช่แค่มาหลอกอย่างนี้ไอ้เงินที่ฟอกเนี่ยอาจจะเป็นเงินผิดกฎหมาย
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ที่มันมหันต์ที่มันยิ่งใหญ่มากๆก็ได้
แล้ว เขาบอกว่าไอ้เนี่ยพอคนนี้ออกมาก็หาคนอื่นมาสวมเลย
นั่นไง
สวมแล้วทำอย่างนี้อีกอ่ะ
ค่ะ
ปัญหาระดับชาตินะครับอย่างเงี้ยแล้วสรรพากรเรื่องภาษีเขาอาจจะหลบเลี่ยงกันไปอะไรกันไป
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวตามแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมคะมันเป็นปัญหาระดับชาติเงินเนี่ย800
อย่างเงี้ย ครับ
ล้านเนี่ยแล้วหมุนเวียนในบัญชีเป็นพันๆล้านอ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงสักครู่เดียวนะคะเหมือนเดิมค่ะคุณอาจจะถูกหลอกแบบนี้ก็ได้กับคุยทะลุดราม่าค่ะ
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
คุณผู้ชมคะเตือนภัยกันหน่อยนะคะถ้าเกิดถูกหลอกเนี่ยคุณอาจจะเสี่ยงจำคุกแล้วก็เสี่ยงว่าล้มละลายได้เพราะเมื่อสักครู่เราพูดคุยกันแล้วว่าเอาชื่อไปให้เขาหมุนเวียนบัญชีเอาชื่อไปสวมในห้างหุ้นส่วนจำกัดเสี่ยงนะคะไปดูไทม์ไลน์กันหน่อยคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ใครเพิ่งมาดูนะเดี๋ยวไล่เรียงกันไปนะคะสองคนนี้นะคะคนแรกนะคะยกตัวอย่างคุณเอแล้วก็คุณนุชเนี่ยอยากมีบ้านนะแต่ว่า statement ไม่ค่อยสวยก็เลยไปหานะคะหนทางที่ตัวเองจะกู้บ้านได้ ก็อยากมีบ้านค่ะก็ไปเจอคนที่ชื่อดนก่อนนะดนเนี่ยเป็นสามีของมิกนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยดนเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าตอนที่ดนยังมีลมหายใจอยู่ดนบอกเอาสิมาเปิดบัญชีแล้วดนเนี่ยก็ดูแลอะไรต่างๆนานาให้ทั้งหมดเดี๋ยวเดินเรื่องให้เขาลั่นวาจาไหมว่าไม่เกินเท่าไหร่เราจะกู้บ้านได้
เกิน6เดือนค่ะ
ไม่เกิน6 เดือนนะเดี๋ยวกู้บ้านได้ทีนี้ดนเสียไปมิกเมียก็เข้ามารับช่วงต่อทำไปต่างๆนานายาวนานแค่ไหนจนกระทั่งเราได้ใบสรรพากรมาถึงบ้าน
โอ้ยาวนานมากค่ะสำหรับหนูเขาหลอกมา6เดือนแล้ว6เดือนแล้วก็ยังไม่ได้อะไรค่ะ
ค่ะ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็ยังไม่ได้จนเขาเสียชีวิตลง
ค่ะเป็นปีก็ยังไม่ได้บ้านเนี่ยแม้กระทั่งเสาเข็มยังไม่เห็นเนี่ยนะคะกระทั่งคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็ถูกเรียกเก็บบัญชีคนแรกนะคะถูกเรียกเก็บไป867กว่าล้านบาทแล้วเมื่อสักครู่ที่เราพักอยู่ทนายเจมบอกว่าคุณปอเปี๊ยะ มันไม่ได้หยุดแค่นี้ใช่ไหมคะ
ถูกครับ
มันไปได้อีกเนาะ
ใช่เพราะว่าพอห้างหุ้นส่วนเนี่ยนะครับเมื่อมีรายได้เกิน1.8
ค่ะ
ล้านต่อปีเนี่ยต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
ประเด็นพอไม่จดภาษีมูลค่าเพิ่มปุ๊บเนี่ยนะครับทางสรรพากรก็จะเรียกเก็บ
อุ้ย
ภาษีในส่วนนี้อีก นะฮะเพราะฉะนั้นยอดเนี่ยผมว่าเผลอๆอาจจะแตะพันล้านซะด้วยซ้ำ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเข่าสุดพี่เดี๋ยวเรามาคุยกันลองหาหนทางกันนะคือไอ้ที่800กว่าล้านเนี่ยเผลอๆยอดมันหมุนไปทุกวันแล้วนะคะแล้วก็เจอหมายเรียกในการหลีกเลี่ยงภาษี ล่าสุดพยายามติดต่อผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อมิกติดต่อไม่ได้แล้วนะคะทีมงานก็ลองเอาเบอร์โทรไปพอรู้ว่าถามเรื่องนี้วางสายที่แรกคงนึกว่าจะมีคนมาสมัครหรือยังไงนะคะไม่ทราบค่ะดิฉันไม่ทราบแล้วก็วางสายจากนั้นไม่รับสายอีกเลยกระทั่งคุณผู้ชมค่ะบอกบุญกันหน่อยนะการไปเปิดบัญชีถ้าเราไม่ทำจริงไม่เดินบัญชีจริงแล้วให้คนอื่นถือบัญชีเราคุณอาจจะเสี่ยงติดคุกเพราะนั่นอาจจะเป็นบัญชีม้าหรือว่าเอาบัญชีไปให้คนอื่นหมุนเวียนในห้างหุ้นส่วนจำกัดสุดท้ายคนอื่นเขาไหวตัวทันละในขบวนการมีคุณคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องก็อาจจะเป็นเหมือนคุณสองคน เพราะฉะนั้นพอฟังแล้วนี่นะคะเอาจริงนะใจหนึ่งเห็นใจมากนะแต่ในขณะเดียวกันในโซเชียลเขาก็ถามบางช่วงบางตอนเหมือนกัน ทั้งที่คุณตกงานทั้งที่คุณบัญชีไม่ดีถูกไหมการที่คุณไปทำแบบนี้เนี่ยมันเจตนาคุณก็ไปหลอกลวงธนาคารหรือเปล่าอ้าวพี่ว่าไงเรื่องนี้
เจตนาไหม
เออ
ไม่ได้เรา
เราไม่รู้กระบวนการแบบเนี้ย
ค่ะ
เราไม่ล่วงรู้เขาอาจจะรู้แต่เราไม่ล่วงรู้แน่นอนว่าไปหลอกธนาคารหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
แต่ที่รู้แน่ๆว่ากู้มาแล้วเนี่ยเราก็ต้องผ่อนเขาแน่นอนอะ
อ
ประมาณนี้ครับที่เรารู้
ืม
เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นเพราะว่า
อืม
เรากู้มาเราก็ต้องส่งเราต้องผ่อน
อืม
อันนั้นเรายอมรับ
อืม
แต่ว่าไปหลอกธนาคารมาไหมเนี่ยไม่ทราบอันนี้ไม่มีข้อมูลตรงนี้ครับ
คือเราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้เจตนาว่าจะไปแปลง statement ให้สวยๆเพื่อจะกู้ได้ก็เจตนาว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจหลอกธนาคาร
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมคะแต่เขามาเดินบอกว่าช่องทางนี้มันมีหนทาง
มันมีหนทางได้แน่ๆแหละ6
อ่ะ
เดือนเนี่ยได้แน่
อืม แต่พอสุดท้ายพอมารู้ว่า เราถูกแบบนี้นี่เป็นไง
ๆเยอะ 800 กว่าล้านนะผม 4 เดือนเอง
เออ เออ
แบบ <chuckles> ทั้งชีวิตนี้ก็ไม่เคยเจออย่างนี้ครับ
แล้วเราคิดว่าเราจะหาหนทางอะไรไปจ่ายให้เขาได้ไหม
ไม่มีปัญญาแล้วครับ
ไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่มีครับ
เออไม่มีเงินด้วยแล้วกลัวไหมจะติดคุกอะ
กลัวค่ะ กลัวแต่เราก็ต้องมาเตือนด้วยแล้วก็
ค่ะ
เหมือนเราไม่รู้เราจะไปทางไหนอะไรยังไง
อืม
คือเราอยู่เฉยๆเนี่ยเราเข้าคุกโดยที่เราไม่ทราบไม่อะไรเลย
ไม่รู้เรื่องอ๋อ
ค่ะเราก็เลยว่าเออออกมาดีกว่าเรามาสู้ดีกว่า
ค่ะอ่ะเดี๋ยวระหว่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมีการต่อสายไปที่ทางด้านของโฆษกกรมสรรพากรนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วคุยกับท่านหน่อยละกันว่าพอเรื่องราวนี้มันออกมาคนที่โดนหมายเข้าไปหมายเรียกเนี่ยเป็นชื่อเขาก็จริงแต่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยมันต้องทำยังไงอะคะตอนนี้เราอยู่กับคุณสมหมายสิริอุดมเศรษฐ์นะคะที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษีในฐานะโฆษกกรมสรรพากรสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณปอเปียะก็ผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะท่านคะอย่างที่ทราบกันดีค่ะอยากจะกู้ซื้อบ้านนะคะอยากจะให้มี statement สวยๆก็ไปเชื่อคนอื่นจนกระทั่งถูกเรียกเก็บภาษีกว่า800กว่าล้านบาทแล้วมันมีวี่แววว่าเงินนี้มันจะหมุนไปอีกเรื่อยๆเป็นพันล้านเขาไม่มีจ่ายแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องจริงๆตรงนี้มีช่องทางไหนให้เขาได้แสดงความบริสุทธิ์ใจตรงนี้บ้างไหมคะท่าน
กรณีที่เป็นข่าวที่ผู้เสียหาย ได้คุยกับทางสื่อมวลชนใช่ไหมคะ
ค่ะ
กรณีนั้น เท่าที่เป็นข่าวนะคะ มันเกิดจากการที่เขาได้รับการทวงถามหนี้ซึ่งหนี้ตัวนี้มันเกิดจากการประเมินแล้ว แล้วก็เท่าที่ดูข่าวเนี่ยก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นห้างไหนนะคะ
อืม
ต้องเรียนให้ทราบว่าถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย กรณีที่ หุ้นส่วนเนี่ยจะมีสองประเภทก็คือหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดกับ หุ้นส่วนที่จำกัดความรับผิดนะคะ
อืม
อันนี้กรณีนี้ผู้เสียหายน่าจะเป็นผู้ที่ไม่จำกัดความรับผิด
จำกัด อ๋อ
เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ
เขาก็เลยยังต้องร่วมรับผิดกับห้างที่
อา
ห้าง
มีหนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
อย่างที่ผมบอก
อืมๆๆ
ทางกรมเนี่ยเราจะประเมินตัวห้างนะคะแล้วเราก็จะไปดูว่า ถึงกำหนดการชำระหนี้แล้วเนี่ยถ้าห้างยังไม่ชำระ ก็จะไปดูว่าห้างมีทรัพย์สินอะไรหรือเปล่าแล้วก็
อ๋อ
จะต้องดูตัวในตัวของหุ้นส่วน ผู้จัดการหรือหุ้นส่วนผู้ที่ไม่จำกัดความรับผิดด้วยอะค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าผู้เสียหายเนี่ยน่าจะเป็นหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดนะคะสำหรับห้างที่เป็นประเด็นค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะไล่เบี้ยเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะซึ่งมัน ผ่านกระบวนการตรวจสอบไปแล้ว
ค่ะดูแล้วถ้าเกิดจะไล่เบี้ยก็จะเป็นเหมือนอันดับที่3ก็คือ1ไปที่ห้างก่อนนะคะสุดถ้าเกิดมันไม่ได้หรือมันไม่หมดเนี่ยก็ไปที่หุ้นส่วนที่จำกัดความรับผิดแล้วก็ถ้ามันยังไม่พออีกก็ไปที่ไม่จำกัด
ที่ไม่จำกัดความรับผิดนะ
ค่ะ
ไปที่หุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดเพราะว่า
อ๋อ
คือทั้ง
หุ้นส่วนที่จำกัดความรับผิดเนี่ยเขาจะรับผิดเฉพาะเงินที่เขายังลงไม่ครบ
ร่วมกันกระทำร่วมกัน
อันนี้มันส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
หุ้นส่วนที่จำกัดความรับผิดเนี่ยเขาจะลงครบหมดแล้วดังนั้นหุ้นส่วนผู้จัดการกับหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยเขายังต้องร่วมรับผิดกับห้างในสำหรับหนี้อะไรที่เกิดขึ้นนะคะ
อืมค่ะจากที่
แม้ว่า ถ้าหุ้นส่วน ที่ไม่จำกัดความรับผิดแล้วเขาออกไปนะคะลาออกไปจากตัวหุ้นส่วนเนี่ยเขายังต้องรับผิดภายใน2 ปีนับจากที่เขาลาออกอันนี้ตามข้อกฎหมายนะคะค่ะ
อืมอืมค่ะท่านขาจากที่เราได้เอกสารมาเนี่ยนะคะที่ยื่นมาเนี่ยทางด้านของสำนักงานสรรพากรพื้นที่101ส่งมาแบบนี้เนี่ยนะคะลักษณะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มันมีหนทางไหมเพราะเขาบอกว่าเขาไม่มีปัญญาจ่ายท่านคะแล้วก็กลัวด้วยว่าถ้าเกิดไม่มีปัญญาจ่ายถ้าอย่างมากล้มละลายอย่างที่ทนายเจมส์บอกบางทีอาจจะเสี่ยงคุกด้วย เขามีหนทางรอดบ้างไหมคะ
รอดนี่หมายถึงว่ารอดการจ่ายหรือว่ารอดอะไรคะคุณปอเปียคือ
ทั้งสองอะค่ะเป็นไปได้ไหมคะไม่มีเงินจ่ายแล้วทำไงดีอะไรเงี้ยท่านแล้วก็ไม่อยากถูกจับด้วย
ถ้าไม่มีเงินจ่ายเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นหนี้ภาษีอากรค้างแล้วนะคะทางเจ้าหน้าที่เราก็ไปดำเนินการเร่งรัดตามขั้นตอนนะคะก็อย่างที่ท่านทนายบอกอะค่ะว่า
อืม
พอไม่มีเนี่ยเขาก็จะต้องไปดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายพอไม่มีหนี้ก็ต้องไปฟ้องสุดท้ายก็ต้อง ถ้าไม่มีจ่ายก็เป็นสู่ขั้นตอนของการล้มละลายอะค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นชัดเจนตรงนี้สั้นๆตรงนี้ปอเปี๊ยะอยากจะขอให้โฆษกกรมสรรพากรได้เตือนภัยนิดนึงกรณีนี้ค่ะว่าบางทีเปิดไปแล้วไม่รู้เรื่องสุดท้ายถูกเรียกเก็บท้ายที่สุดแล้วก็ต้องถูกเรียกเก็บจริงๆด้วยหรือไม่อันนี้ฝากเป็นข้อเตือนภัยหน่อยค่ะเชิญค่ะ
คือก็อยากจะเรียนเตือนประชาชนนะคะว่า ช่วงนี้มันก็จะมีหลอกลวงหรือ
อืม
จากเดิมเนี่ยก็มีการหลอกลวงดังนั้นเนี่ยเอกสารที่สำคัญเช่นพวกบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านหรืออะไรเนี่ย เราไม่ควรไปให้คนอื่นนะคะในการหรือเขาให้ไปเปิดบัญชี เราก็อย่าไปเปิดในชื่อของเราอะค่ะหรือรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยนะคะ
อืม
ตรงนี้พอเวลาเงินเข้าบัญชีเนี่ยเราจะต้องถือว่าชื่อเราเป็นผู้มีเงินเข้ามาเนี่ยเวลาพิสูจน์เราพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยทางสรรพากรเนี่ยเขาก็จะประเมินตามชื่อตามเอกสารนะคะดังนั้นก็เลยอยากจะเตือนว่า
อืม
พวกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือเอกสารที่สำคัญเนี่ยเราอย่าไปให้ใครหรือจะไป เซ็นให้เขาหรือจะไปเซ็นมอบอำนาจอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไปเซ็นเนี่ยมันอาจจะต้อง เกิดเขาไปใช้ในทางที่ดีเนี่ยเราอาจจะต้องไปถูกในเรื่องของกระทำความผิดโดยเราไม่รู้ตัวค่ะแล้วอาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
โทษปรับทางกฎหมายด้วยอะไรนะคะก็เลยอยากจะฝากเตือนนะคะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเบื้องต้นขอบพระคุณมากๆนะคะคุณสมหมายสิริอุดมเศรษฐ์ค่ะ
ค่ะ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 ยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณปอเปียะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะโฆษกกรมสรรพากรนะคะอย่างที่นายเจมส์พูดเลย
ครับ
ว่า
<laughs> สรรพากรเขาไม่ได้สนใจครับเขาก็เรียกเก็บเงินประเด็นคือผม
ว่าอย่างมาก ค่ะ
อันนี้ผมขอหารือนะสมมุติว่ามันเกิดข้อเท็จจริงแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อา
ผมแนะนำอยากจะให้สรรพากรเนี่ยดำเนินการกับขบวนการพวกนี้เพราะคุณจะได้ตามไปถึงแหล่งเงินจริงๆอันนั้นืน่ะจะได้ภาษีได้เงินจำนวนมากกว่าการที่มาเค้นเอาเลือดกับปูอย่างแบบนี้
อืม อ ม
ครับ
ผมถามอันนี้ไม่มีอะไรล้มละลายไปกับเท่านั้น
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณตามไปจนถึงต้นตอของแหล่งการฟอกเงินเนี่ยคุณ
ค่ะ
ครับ
จะได้เงินมหาศาลเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เออแต่ถ้าเกิดเขาบอกเขาไม่มีอำนาจหน้าที่เขาแค่เรียกเก็บอะค่ะ
ผมจะบอกแค่ว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายลักษณะของการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะ
อืม
ครับ
ไม่เกี่ยวยังไงอะ
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
คุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปทำคดีถูกปะไอการ
หมุนเวียนเงิน
กิจการถูกปะเพราะฉะนั้นการที่ใครก็แล้วแต่ที่ร่วมกระบวนการกับคุณเนี่ยในการเอาข้อความเท็จไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานว่าคนคนนี้ดำเนินกิจการนะครับซึ่งเป็นข้อความเท็จและเป็นข้อความสำคัญด้วยอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้น
อา
สรรพากรเป็นผู้เสียหายโดยตรง ดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เท่าที่ผมดูเนี่ยนะมันมีทั้งหมดเนี่ย3บริษัทที่มีชื่อของคุณคุณยินยอม1บริษัทอีก2 บริษัทคุณไม่ได้ยอมนะครับเพราะฉะนั้นการที่เอาเอกสารของคุณไปใช้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เข้าข่ายเรื่องของการแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ เผลอๆอาจจะมีการปลอมลายเซ็นคุณด้วยแต่ต้องคุณต้องไปคัดเอกสารพวกคำขอจดทะเบียนบริษัท
อืม อืม
นะครับหรืองบการเงินบริษัทนะครับที่เกี่ยวข้องกับห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทที่มีหมายเรียกคุณมาเนี่ยนะฮะที่คุณโดนหมายเรียกนี่คือโดนหมายเรียกจากคุณชลดาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าบริษัทคุณอาจจะเอาบัญชีของเขาไปเปิดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะเขาเรียกคุณมาในฐานะของกรรมการบริษัท
อืม อืม อา ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ละกันทางฝั่งของเราเนี่ยพอได้ยินทางกรมสรรพากรพูดอย่างนี้ปุ๊บทนายเจมส์พูดอย่างนี้เราอยากจะวิงวอนหน่อยไหมเราอยากจะให้คนที่ชื่อมิกเนี่ยออกมาช่วยรับผิดชอบบ้างไหมแสดงตัวไหมยังไงเชิญเลยค่ะ
ค่ะจริงๆก็อยากให้มารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำกับ กับคนเนาะ
อืม
ค่ะว่าเออออกมาเถอะค่ะเพราะว่าเราก็พยายาม เราพยายามติดต่อกับเขาเพื่อจะหาแนวทางช่วยกันว่ามันทำอะไรได้บ้างคือให้เขาไปหาต้นตอของเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่คือผลสรุปเขาก็หนีหายไปเดี๋ยวให้กลับมามาคุยกันเถอะค่ะอะไรเงี้ย
ค่ะ มาคุยกันลองมาหาชดใช้กันยังไง
ว่าจะหาทางช่วยใช่ค่ะ
คือเราก็ยืนยันเราไม่ได้หนีสองคนก็คือไม่ได้หนี
ครับ
ค่ะ
นะคะเดินหน้าพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
ครับผม
พี่เตือนภัยหน่อยแล้วกันบางคนเนี่ยอย่างพี่พี่ยังรู้ตัวหรอกว่ามีการแบบเอ้ยมีคนเอาบัญชีเราไปใช้แต่บางคนถูกหลอกจ้าง500เอา500ขอสำเนาบัตรหน่อยแค่นี้นะบางทีอาจจะมีรายชื่อในการเปิดบัญชีมาแล้วไปทำในเรื่องที่มันไม่ดีเลยล่ะพี่เตือนภัยกับคนที่หลงเชื่อแบบนี้หน่อยแล้วกันนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ หลังจากที่ข่าวออกไปนะครับผมก็ต้องขอเตือนเลยครับ
อืม
จริงๆผมก็ ปัญญาน้อยครับอาจจะเหมือนกับถูกหลอกจริงๆนะครับเนี่ยครับเรื่องนี้ครับมันเป็น ภาระเป็นภัยสังคมมากๆโดยผมเองเนี่ยเป็นความทุกข์ใจมากอะตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันทุกข์ใจจริงๆครับ
ค่ะเบื้องต้นเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ก่อนนะพี่นะแต่ว่าผิดถูกหรือพี่พูดจริงใครพูดเท็จเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันทีในกระบวนการสอบสวนแต่ว่าคุณผู้ชมคะเตือนภัยเหมือนกันสำเนาบัตรประชาชนบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารของเราต่างๆนะอย่าให้ใครแล้วต่อให้รู้ว่าเขาจ้าง500
ครับ ครับผม ครับ
1,000คุณหลงแต่เงินแค่นั้นน่ะสุดท้ายคุณอาจจะเป็นหนี้ก้อนโตนำไปสู่การล้มละลายแล้วก็เสี่ยงติดคุกก็ได้เตือนภัยหน่อยนะคะกับเรื่องนี้นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการคุยทะลุดราม่าเราเปิดพื้นที่ให้ร้องเรียนค่ะร้องเรียนมาทุกเรื่องราวดราม่าในแฟนเพจคุยทะลุดราม่าได้วันนี้ลาไปพร้อมๆกันขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณทนาย
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เจมส์ค่ะแล้วพบกันได้ใหม่คุณผู้ชมค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ